สวัสดีครับ หลังจากที่เรา ติดตั้งแอป ขุดเหรียญ ROX ฟรีแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์ไปเชิญนะครับ Invite นะครับไปเชิญนะครับ เราจะทำการถอนเท่าไหร่ยังไงนะครับ ประการแรกเราต้องไปติดตั้ง แอปพลิเคชัน เว็บ 3 ที่จะถอนได้นะครับ ถอนเหรียญ ROX ได้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือตัว ขุดเหรียญเนาะตัวขุดเหรียญเพราะฉะนั้นเราจะถอนได้เราต้องกดคำว่า send ใช่ไหมครับ send กดเข้าไปครับ กด send เข้าไปเนี่ย เขาจะบอกเลยนะครับว่า แอปที่จะถอนได้ก็คือ กระเป๋าเหรียญ NC Wallet นะครับ ขั้นต่ำที่จะถอนได้ก็คือ ขุดได้ถึง 0.1 ROX นะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ 0.1 ROX นะครับ ตอนนี้เราก็ถอนเท่าเราก็ขุดเท่าไหร่แล้ว นะไปดูนะ 0.02 เนาะยังไม่ถึงขั้นต่ำเลยนะครับ ขั้นต่ำคือ 0.1 นะครับ แต่เราขุดไปเรื่อยครับทุก 3 ชั่วโมง ก่อนอื่นเราต้องไป ติดตั้งแอปก่อนนะครับ แอปเว็บ 3 ตัวเนี้ยนะที่ชื่อว่า NC Wallet นะครับ แล้วก็ต้องใช้ Gmail ตัวเดียวกันด้วยนะครับ 1 เครื่องต่อ 1 Gmail นะครับ ถึงจะสามารถถอนได้เนาะ เราก็ไป ดาวน์โหลด แอปนี้นะครับ ดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะครับ ที่ชื่อว่า NC Wallet ออกไปหน้าดาวน์โหลด Play Store นะที่เราคุ้นเคยกันนะ พิมพ์คำว่าค้นหา NC Wallet หน้าตาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ กดคำว่าติดตั้งเลยครับ ติดตั้งนะ ก็ติดตั้งเหมือนแอปทั่วไปใน Play Store ใน App Store นะครับ แต่ แอปเว็บ 3 เก็บกระเป๋า นะซื้อขายเหรียญคริปโตตัวนี้ NC Wallet เป็นตัวใหม่เนาะ ตัวนี้ไม่ต้องมี 12 วลีครับ ตัวนี้เข้าสมัครด้วย Gmail ครับ Google นั่นแหละครับ เปิดครับ ถ้า คนที่มีรหัสอยู่แล้วก็ล็อกอินนะครับ เข้า Gmail Google ของตัวเอง แต่เรายังไม่มี เราก็ต้อง นะสร้างกระเป๋าใหม่นะครับ create กระเป๋าใหม่เลยใบใหม่เลยนะครับ ติดตั้งตัวสุดท้ายเลยนะครับ address เนาะแล้วก็ ใส่ Gmail นะครับ ที่มันเป็น Gmail เดียวกันที่เราสมัครแอปขุดนะครับ ทุกๆ 3 ชั่วโมง กดเข้าไปที่ Sign in นะของ Google นะตัวแรกนะครับ แล้วก็เลือก Gmail นะครับ ของผมใช้ตัวนี้นะครับ ที่เราเป็นตัวเดียวกันนะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็จิ้มเข้าไปเลย ระบบก็จะพ่วงอัตโนมัตินะ พ่วงอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ใส่รหัส ที่เราตั้งไว้นะครับ สองครั้งนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ กดคำว่าอนุญาตนะครับ อนุญาต นะครับ เหรียญก็จะขึ้นมานะครับเหรียญก็จะขึ้นมานะครับจริงๆเราสามารถเพิ่มเหรียญได้นะครับ เรากดเพิ่มเหรียญตรงนี้นะ ตรงปุ่มนี้นะครับ ตรงปุ่มเนี้ย ถ้าสมาชิกใหม่เข้ามาเนี่ยยังไม่มีเนี่ยต้องกดปุ่มนี้แล้วก็ไปเพิ่มเหรียญตรงนี้นะไปเพิ่มเหรียญตรงนี้นะครับก็พิมพ์เลยครับ พิมพ์คำว่า ROX นี่แหละครับพิมพ์คำว่า ROX เนี่ย ROX นะครับเนี่ยก็จะขึ้นเหรียญ ตรงนี้มาเราก็กด จิ้มที่เหรียญ ROX นะเหรียญ ROX ก็จะขึ้นนะขึ้นไปที่หน้ากระเป๋าของเราทันทีนะครับ จิ้มให้ดู แล้วเราก็จะมีที่อยู่ไว้สำหรับ รับเหรียญ Copy นะที่อยู่ตรงนี้เรา Copy ได้เลยนะครับ ลงท้าย4ตัวเราก็จำไว้นะครับของกระเป๋าที่อยู่รับเหรียญ ROX ของผมก็คือ KXPO นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเราสามารถ กดคัดลอกไว้ได้นะครับกดคัดลอกไว้ได้นะครับแล้วก็ไปวางนะนี่คือที่อยู่ รับเหรียญของเรานะกด Copy นะครับ ได้เลยนะครับ ก็ย้อนกลับออกไปดูครับหน้า Wallet ของเราเนี่ยก็จะเป็น00อยู่เพราะเรายังไม่ได้ถอนมาไว้นะครับเราสามารถถอนเหรียญจากเว็บขุดมาไว้ที่ กระเป๋านะ NC Wallet นะครับเพื่อขายในกระดานเทรด Exchange นะครับมีมูลค่านะครับ1 ROX เท่ากับ 0.98 หรือ 99 นะครับบางครั้งก็เหรียญก็ขึ้นไปถึง1ดอลลาร์1ต่อ1เลยนะครับอันนี้ก็ เป็นอีก1คริปโต1เหรียญคริปโตนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับลองกดมาดูซิเรามาอยู่หน้าของการขุดเหรียญนะครับการขุดเหรียญนะครับเราก็กดเข้าไปคำว่า send นะครับเพื่อจะถอนใช่ไหมครับแล้วเราเชื่อมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราเปิดกระเป๋าแล้ว ในโทรศัพท์ของเรานะเราก็กดคำว่า to นะครับ to NC Wallet นะกระเป๋าที่เราจะใช้ โยกย้ายขายนะครับก็จิ้มเข้าไป นะครับ ระบบก็จะพาเราไปที่หน้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับนี่คือการ ผูกระบบให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยผูกพ่วงระบบ ในตัวเดียวกันแต่เราจะถอนยังไม่ได้เพราะว่าการถอนเนี่ยเราต้องขุดให้ได้ขั้นต่ำ 0.1 นะฮะ 0.1 ตอนนี้นะฮะเรามีแค่ 0.02 นะครับยังไม่เพียงพอในการถอนนะครับเราก็ยังไม่สามารถถอนได้นะครับก็ให้เราขุดต่อไปนะขุดต่อไปทุกๆ3ชั่วโมง นะทุกๆ3ชั่วโมงนะเลื่อนมาดูเห็นไหมครับเนี่ยเราใส่เข้าไปเนี่ย ต้องเป็น 0.0.1 นะครับ ถึงจะถอนได้เนี่ย 0.1 แต่ตอนนี้เราไม่มีอ่ะเราไม่มี 1 นะ เรามีแค่ 0.02 นะเพราะฉะนั้นต้องขุดไปจนถึงเงื่อนไขขั้นต่ำนะฮะที่เราจะสามารถถอนได้ก็คือ 0.1 นะครับ ROX นะครับ ด้วยการขุดทุก 3 ชั่วโมงของเรา แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับ เราเอาลิงก์ของเรานะครับ ไปเชิญเพื่อนนะ ตรง Invite เนี่ยเราจะได้ แรงจากการขุดของเพื่อนน่ะกำไรจากการขุดของเพื่อนมาเติม ในกระเป๋า balance ของเรานะครับ เพื่อจะเพียงพอในการถอนขั้นต่ำนะเดี๋ยวเมื่อถอนขั้นต่ำได้เท่าไหร่ ถอนได้แล้วจะมาทำคลิปวิธีการถอนให้ดูนะครับ อันนี้คือคลิปวิธีการเชื่อม กระเป๋าเว็บ 3 ที่ชื่อว่า NC Wallet ซึ่งเป็นกระเป๋าของตัว เว็บขุด ROX เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ลองไปติดตั้งดูนะครับ ติดตั้งง่ายๆครับ ไม่ต้องมี 12 วลีครับ ใช้ Gmail หรือ Google ตัวเดียวกันที่เราติดตั้งแอปทั้ง 2 ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันก็จะเชื่อมหากันอัตโนมัตินะครับในโทรศัพท์ของเรานะครับ คลิปนี้ฝากกันไว้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามการถอนเหรียญครับ สวัสดีครับ